สอนทำวิดีโอสัตว์ไวรัลกวนๆแบบนี้
ป้าป้าส้มตำขายเท่าไหร่
แล้วมึงจะกินอะไรล่ะ
ส้มตำปูปลาร้าไม่ใส่พริกไม่เอามะละกอไม่ใส่ปูไม่ใส่ครกไม่ใส่จานไม่แดกละ
ไอสัตว์ไปเล่นไกลๆส้นตีน
หรืออยากเปลี่ยนเป็นแมวส้มกวนๆกับแม่ค้าแบบนี้ก็ได้นะคะ
ป้าป้าส้มตำขายเท่าไหร่
แล้วมึงจะกินอะไรล่ะ
ส้มตำปูปลาร้าไม่ใส่พริกไม่เอามะละกอไม่ใส่ปูไม่ใส่ครกไม่ใส่จานไม่แดกละ
ไอสัตว์ไปเล่นไกลๆส้นตีน
หรืออยากเปลี่ยนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เปลี่ยนเป็นหมาคอกี้ก็ได้นะคะ
ป้าป้าก๋วยเตี๋ยวขายเท่าไหร่
แล้วมึงจะกินอะไรล่ะ
ต้มยำไม่ใส่พริกไม่หมูไม่ใส่เส้นไม่ใส่ถ้วยไม่แดกละ
ไอสัตว์ไปเล่นไกลๆส้นตีน
เราสามารถทำแบบนี้ได้ง่ายๆ โดย prompt ภาษาไทย ไม่ต้อง JSON prompt ไม่ต้องมีศัพท์ภาษาอังกฤษที่ยุ่งยาก ขอทีมดูจบเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยเราทำฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์สักบาท เพียงแค่รู้วิธีกดสมัครบัญชีเครดิตฟรีแบบที่ในคลาสเรียนเราสอนไว้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน ขั้นแรกเราไปที่เว็บไซต์ console dot cloud google dot com นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วให้เราไปที่ generate video ด้วย Veo สาม หลังจากนั้นเรามี setting เลือกเป็นตัวนี้ Veo สาม เราสามารถปรับแนวตั้งแนวนอนได้ด้วยนะ เราเริ่มที่คลิปคาปิบาร่าเราจะลองทำแนวนอน number of results เป็นตัว output ที่จะให้วิดีโอออกนะคะ เวลาเรา gen เนี่ยเราให้วิดีโอออก หนึ่ง สอง สาม สี่ คลิปก็ได้ เราแนะนำว่าตอนนี้เราจะเอาออก สี่ คลิปเลยนะคะ เพื่อเป็นตัวเลือก ปรับความยาววิดีโอได้จะเลือก แปด วินาที แล้วก็ resolution ความละเอียดเนี่ยตั้งเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ChatGPT ช่วยคิดคำสั่งได้ เราก็ copy คำสั่งไปเลย แล้วเราก็วางที่ช่องนี้นี้จะเป็นคาปิบาร่าสั่งอาหารกับแม่ค้าส้มตำแล้วก็ส่งคำสั่งเลย อันนี้เลือกเป็นแนวนอนนะจากนั้นให้เรารอวิดีโอ generate นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ผลลัพธ์มา สี่ วิดีโอ ให้เราลองเล่นแล้วเราก็เลือกวิดีโอที่บทสนทนาเนี่ยมันไม่เพี้ยนนะ เรามาลองดูผลลัพธ์กัน
ป้าป้าส้มตำขายเท่าไหร่
แล้วมึงจะกินอะไรล่ะ
ส้มตำปูปลาร้าไม่ใส่พริกไม่เอามะละกอไม่ใส่ปูไม่ใส่ครกไม่ใส่จานไม่แดกละ
ไอสัตว์ไปเล่นไกลๆส้นตีน
แล้วเราก็สามารถกดจุด สาม จุดตรงนี้ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะ ต่อไปเราจะมาลองทำคลิปที่เป็นแนวตั้งเหมาะสำหรับลงใน TikTok ลง Reel กันบ้างนะคะ ย้อนกลับไปที่ ChatGPT เหมือนเดิมเลย เราจะเปลี่ยนเป็นแมวส้มน่ารักนะ เราสามารถใช้ ChatGPT ช่วยคิด prompt ได้ แล้วก็ Copy ไปเลยค่ะ แล้วก็ไป Google Cloud Console เหมือนเดิม จากนั้นเราก็มาวางคำสั่งที่ช่องนี้ หลังจากนั้นก็เลือกเป็นแนวตั้งนะคะ เมื่อกี้ สิบหกต่อเก้า แน่นอน เราก็เลือก เก้า ต่อ สิบหก ผลลัพธ์ก็ออกเป็น สี่ เหมือนเดิมนะคะ วิดีโอเลือกเป็น แปด วินาที แล้วก็ output เลือกเป็นความละเอียดเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดส่งคำสั่งได้เลย เราก็รอผลลัพธ์เหมือนเดิมจะเห็นได้ว่าวิดีโอเนี่ยออกเป็นแนวตั้งแล้ว เราก็จะได้คลิปแมวส้มที่สั่งสินค้าส้มตำกวนๆแบบนี้เลยค่ะ
ป้าป้าส้มตำขายเท่าไหร่
แล้วมึงจะกินอะไรล่ะ
ส้มตำปูปลาร้าไม่ใส่พริกไม่เอามะละกอไม่ใส่ปูไม่ใส่ครกไม่ใส่จานไม่แดกละ
ไอสัตว์ไปเล่นไกลๆส้นตีน
เป็นไงบ้างคะวันนี้เทคนิคที่อาจารย์จ๋านำมาฝากกัน คุณสามารถปั้นช่อง ปั้นคลิปไวรัลด้วย เอ ไอ เพิ่ม Engagement ให้ช่องของคุณ เพิ่มผู้ติดตามได้เลย ด้วยการใช้ เอ ไอ ให้เป็น สนใจเรียน เอ ไอ ออนไลน์ onsite เวิร์กช็อปกลุ่มใหญ่ เวิร์กช็อป private in-house training ทักมาพูดคุยกันได้เลย พิกัดโปรแกรมที่ใช้เราจะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ ใครอยากได้ prompt พิมพ์ว่าขอ prompt เดี๋ยวเราจัดส่ง prompt ทั้ง สาม แบบให้ ถ้าคลิปของเรามีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด save ไว้ทำตาม กดแชร์ไปให้เพื่อนๆสำหรับวันนี้อาจารย์จ๋าเชษสุดาก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ